สวัสดีครับ พบกับเราอีกแล้วครับ เอกสหกรุ๊ปสาขาโคราชจอหอ นะครับ เอกสหกรุ๊ปเราสโลแกนว่าไงครับผม
เจอน้าเลยครับ
เอาเหรอ เอา คุณภาพนะบริการดี
อ่า ครับ
คุณภาพเยี่ยมนะครับนะฮะที่ปรึกษานะให้คำแน่นอนนะครับผมกับแคมเปญพิเศษนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับผม
อ่า
ตัวนี้เลย รุ่นอะไรครับคุณต๊อบ
นาวาร่า MC ตัวใหม่ของเรานะครับ รุ่น Pro 2X นะครับตัวนี้ วันนี้เดี๋ยวมี ชุดแต่งพิเศษมานำเสนอนะครับนะ
ครับผม ราคาตอนนี้เราบอกงี้ก่อนครับว่าราคาไม่ถึงล้านครับผม ราคาอยู่ที่ 999,000 บาทเท่านั้นเองสำหรับ
ครับ
Pro 2X นะครับ แต่ตอนนี้เรามีแคมเปญพิเศษ
ครับ
นะครับ กับดอกเบี้ย 0.99 นะครับ ดาวที่เริ่มต้นที่ 25 นะครับ
5%ครับผม
48 งวดของเรานะครับ แต่รุ่นนี้นะครับ
ครับ
เราไปดูว่าเรามีอะไรพิเศษนะครับ ด้านหน้าเลยที่เปลี่ยนมาก็คือ คุณต๊อบบอกเลยครับผม
ก็เป็นไฟ LED นะครับ 4ดวงครับ
ครับผม
มากับ Daytime Running Light ตัวรูปตัว
อือฮึ
C เนาะ
ครับ
กระจังหน้า แบบใหญ่ interlock นะครับ พร้อมโลโก้นิสสันตรงนี้เนาะ
ครับผม
ตรงนี้สี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ
ครับผม
มีเรดาร์เซ็นเซอร์ยิงทะลุถึง200 เมตรนะครับ ยิงทะลุ ได้ ยิงทะลุรถได้ถึง2คันนะครับลูกค้าครับ วันนี้พิเศษมากๆเลยเดี๋ยวผมพาไปดู ชุดแต่ง ที่ว่า
รอบคัน ที่ลูกค้าต้องการเนาะ
ครับผม
เรามาดูด้านข้างครับผมมาดูด้านข้างนะครับ ต้องว้าวกับล้อของเราครับผม
ว้าว ครับ
อันนี้ไม่ใช่ล้อมาจากโรงงานนะครับ นี่ล้อมาจากไหนคุณต๊อบ
ล้อนี้เราไปทำเพิ่มให้นะครับ
ครับผม
ใหญ่กว่าเดิมเนาะเป็นชุดแต่งล้อแม็กจากคอสมิกครับ
ครับผม ใช่นี่ดูความว้าวของมันก็คือว่านะครับ มันมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นแต่ว่าไม่เกินซุ้มนะครับ
ครับ
แล้วเป็นแม็กขนาด 18 นะครับผมความหน้ายางอยู่ที่
ครับ
265 นะครับทับ60 นะครับ
ครับ
ก็แนวก็จะออกแบบดุดันนิดๆนะครับ
เต็มซุ้มพอดีเนาะนะ
ใช่ครับผมทำให้วิ่งในทางเรียบแล้วก็ทางตะกุยได้ดีมากครับ
ครับ
นะฮะแล้วก็เป็น AT นะครับ มีเครื่องหมาย AT ด้วยนะครับสำหรับยางแรปเตอร์ของเรานะครับ ผมเป็นยางลุยๆนะครับ เป็นยี่ห้ออะไรนะครับคุณต๊อบ
นะ คอสมิกนะครับชุดคอสมิก
Cosmic Tire นะครับ ชุด Cosmic Tire เลยตัวนี้ครับ ราคาเราก็ซิปนี้เลยเราแถมลูกค้าราคาที่เท่าไหร่ครับ
ราคาครึ่งแสนนะครับ
โอ้โห 50,000 กว่าบาท
50,000 บาทเลย
นะครับถ้าลูกค้าออกรถกับเรานะครับ
ครับ
ตอนนี้เราแถมไปเลยอ่ะดูต่อมาคุณต๊อบดูต่อมา มีอะไรอีกครับผม
อันนี้ก็มีกล้องรอบคันให้นะครับ
อ๋อกล้องมองรอบคัน 360 องศา
พร้อมระบบ MOD ตรวจจับวัตถุเคลื่อนไหวรอบรถนะครับ
ครับผม ครับผม
ไฟเลี้ยวแบบ LED
ถูกต้องครับผมโอ้โห
กระจกตรงนี้สีดำนะครับ
ครับผม
เป็นสีดำตัดตัวรถเนาะ
ใช่ครับผม
ครับ
ทีนี้ ดูภายในครับดูภายในภายในเราดูมา2รอบแล้วแหละแต่ว่าเราก็ต้องเปิดให้ดูอีกทีนึง
อ่า
รถนี้เราเตรียมส่งมอบนะครับภายในก็เป็นพวงมาลัยนะครับที่เปลี่ยนเลยก็คือแหลกของพวงมาลัยนะครับเพิ่มการสาวน้อยลงนะครับตัวนี้นะครับทำให้สาวง่ายขึ้นแล้วก็แม่นยำมากขึ้นนะครับแล้วก็สิ่งที่เปลี่ยนอีกตัวนึงก็คือ เครื่องนะครับเครื่องเป็น 2.3 เทอร์โบคู่นะครับตัวนี้พูดง่ายเลยว่าให้การประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับแล้วก็เบาะของเราก็เปลี่ยนใหม่ครับผมเบาะเราก็จะเป็นเบาะแบบ Zero Gravity นะครับเป็นเบาะที่ช่วยลด แรงต้านทานความหนักนะครับการขับขี่ไกลๆก็จะรู้สึกเมื่อยน้อยลงนะครับพร้อมกับลาย ปุ่มปั๊มนะครับเป็นลายนวดนะครับตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของการขับขี่ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับโอเคเราดูด้านหลังครับสิ่งที่เปลี่ยนของด้านหลังของเราก็คือเบาะรองนั่งนะครับที่ทางนิสสันออกแบบมาให้นั่งสบายมากขึ้น นะครับความกว้างของเบาะเพิ่มขึ้นและองศาเอียงมากขึ้นทำให้แผ่นหลังแนบชิดกระเบาะแล้วรู้สึกความสบายยิ่งขึ้นนะครับและสิ่งที่เปลี่ยนอีกตัวหนึ่งก็คือนะครับแหนบของเรากับช่วงล่างนะครับแหนบของเราตอนนี้ก็เหลืออยู่4เส้นนะครับแล้วก็เปลี่ยนแหนบมาใหม่นะครับให้รู้สึกกว้างขึ้นและนิ่มนวลมากขึ้นนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็เพิ่มโช้คมานะครับให้ความสะดวกสบายกับการขับขี่ได้ยิ่งดียิ่งกว่านะครับส่วนด้านท้ายเราก็เอาโอเคนะครับผมก็จะมีกระจก ได้มีกล้องมองหลังให้นะครับผมแล้วก็พร้อมกับการดูแลของนิสสันที่บอกว่าถ้าเวลาถอยกลัวอันตรายก็จะมีเซ็นเซอร์ให้ถึง4จุดด้วยกันนะครับนะครับผมอ้าวต๊อบบอกมาที่
ฝาท้ายนะครับช่วยผ่อนแรง
นะฮะ
ของเรามีเพิ่ม option bar มาให้ครับ
ได้
สังเกตดู
ครับผม
จะมีเฉพาะรุ่น 4 ประตูยกสูงนะครับผม
ใช่ครับผมก็ช่วยเรื่องน้ำหนักเรื่องฝาท้ายน้ำหนักเบาขึ้นนะครับแล้วก็มีกุญแจล็อกนะครับผมตัวนี้นะครับผม
ครับ
เรามาดูด้านหลังกันเลยครับผมด้านหลังกันเลยนะครับผม ดู ที่เก็บสัมภาระ ก็มีสองแบบด้วยกันนะครับแบบรับสัมภาระที่สูงนะครับแล้วก็มีแบบรับสัมภาระที่ต่ำลงมานะครับตัวนี้แม็กไรเดอร์ยังไม่มานะครับก็เรารอแม็กไรเดอร์มาเราถึงจะใส่แล้วส่งมอบให้ลูกค้านะครับตัวนี้ นะครับผมก็ ดูโดยรวมๆแล้ว เราจะเน้นไปที่แม็กครับผมตัวนี้นะครับถ้าลูกค้าที่สนใจนะครับอยากได้แม็กแบบนี้
ครับ
มาที่โชว์รูมโคราชจอหองเราได้เลยนะครับผม
รอมากๆเลยตัวนี้
ใช่ไหมครับรอมากๆเลยนะครับผมถูกต้องครับผม
รอ ดูดัน
โอเคงั้นเราต้อง ขออนุญาตนะครับบอกโปรโมชั่นนิดนึงนะครับว่าโปรโมชั่นของเราตอนนี้นะครับ เราก็มีดอกเบี้ย 0.99 ให้นะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับผมก็โทรหาเราได้เลยที่
061-6141251ครับต๊อบครับผม
ครับผมเบอร์ท็อปเนาะส่วนเบอร์นักเกมก็ 091 นะครับ 01796666 3 ตัวนะครับผมสำหรับนักเกมวันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ